สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวจันปารีตามเคยนะคะ วันนี้ทำ กุ้งผัดน้ำมันหอย สวัสดีค่ะ วันนี้จันปารีก็จะพามาทำกับข้าวนะคะ พา FC ทั่วโลกมาทำกับข้าว ทานกันนะคะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ กระเทียม ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ผัดให้หอม บีบไฟ หอมแล้วก็ใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ กุ้งกุลาดำนะคะเห็นไหมคะ ใส่กุ้งกุลาดำลงไป แล้วผัดให้สุกนะคะ ขออนุญาตเปิดเครื่องดูดนะคะ เราก็ผัดจนกุ้งสุกเลยนะคะ กุ้งกุลาดำตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ควันใช่ไหม เต็มกระทะเลยนะ กุ้งก็เริ่มสุกแล้วนะจ๊ะ กุ้งจะสุกง่ายนะคะ หอม หอมกุ้งกับกระเทียม กุ้งกุลาดำตัวใหญ่ๆ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะที่เตรียมไว้นะคะ หั่นให้เป็นชิ้นๆนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ผัดต่อนะคะ ใครอยากจะทำขายก็ทำได้นะคะทำทานที่บ้านก็ง่ายนะคะ ผัดต่อจนสุกนะคะแล้วค่อยปรุงนะ เริ่มปรุงกันเลยค่ะ น้ำปลา ซอสแม็กกี้ ผงนัวนิดนึงนะคะ ผงปรุงรสค่ะ นิดนึง ซอสหอยนางรมของเรานะคะ ใส่ลงไปก็ตามใจชอบนะคะ พอประมาณนะ เดี๋ยวจะเค็ม ก็เริ่มผัดกันต่อเลยค่ะ เริ่มหอมขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดไฟอีกนิดนึงนะคะ เพิ่มไฟ ก็ผัดให้เข้ากันนะคะ กุ้งถ้าสุกดีแล้วรอให้กุ้งสุกดีก่อนนะ ตอนนี้กุ้งยังไม่สุกดีนะคะ ตรงหัวนะคะ เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่นะ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ทำอาหารทานที่บ้านง่ายๆนะคะ เราก็ปรุง ตามใจชอบนะคะ อันนี้ผัด กุ้งน้ำมันหอยนะคะ ใส่เห็ดหอม ผัดกุ้งน้ำมันหอยนะ ใส่เห็ดหอมแล้วก็เราก็จะ พร้อมแล้วก็เราก็จะใส่ผักไปเลยนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้ก็จะมีต้นหอมนะคะ เนี่ยต้นหอมเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ชอบแบบน้อยก็ใส่น้อย ชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ ก็ตามใจชอบ แล้วก็ผักกาดขาวของเรานะคะ ที่เตรียมไว้นะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย เราก็ผัดต่อไปจนผักสุกนะคะ ก็จะล้นกระทะนิดนึงนะ ผักสุกง่ายนะคะ กุ้งก็กำลังสุกพอดีเลยนะคะ ล้นกระทะเดี๋ยวผักก็ยุบลงค่ะนะคะ ผักสุกเนี่ยก็ยุบลงได้เลยนะคะ ต้นหอมใหญ่ของเรานะคะ ต้นหอมใหญ่เราใส่เพื่อความหอมนะคะ ง่ายๆแค่นี้ก็ทานได้แล้วนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ จันปารีสไม่ได้ตัดต่อนะจ๊ะทำ ยาวๆไปเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะ ผัก เริ่มสุกก็เขาก็จะยุบเองค่ะนะคะ ผักยุบแล้วนะคะ กุ้งกุลาดำ ตัวใหญ่ๆ น่าทานนะคะ ทำง่ายๆที่บ้านนะคะ ทำทานได้ทำขายได้นะคะ ทำขายเราก็ ทำตามรสชาติที่เราทานนี่แหละค่ะนะคะ ก็ไม่ยากมากนะคะ ผักเริ่มยุบเริ่มหอมเข้ามา ใส่จมูกแล้วน่าทานน้ำลายไหลเลยนะจ๊ะ <laughs> นี่ แค่นี้ก็สุกน่าทานแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะ เราก็เตรียมใส่จานเลยจ้านะคะ ปิดเตานะคะ ปิดเตาแล้วก็ตักใส่จาน ตักใส่จานก็เตรียมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ เห็นไหมคะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟ เนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ขอบคุณนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ FC ทั่วโลกนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้จันปารีสนะคะ และขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้จันปารีสเสมอมานะคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ